สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่คลองปานามานะครับคลองปานามานะครับก็คืออยู่ในประเทศปานามานั่นเองนะครับประเทศปานามาอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงส่วนด้านล่างนะครับด้านบนก็จะเป็นอเมริกาใช่ไหมฮะด้านนี้ก็จะเป็นตัวแอฟริกาใต้ใช่ไหมครับ อ่าก็กั้นกลางฮะระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือด้านนี้ด้านซ้ายมือนะครับส่วนด้านขวาก็คือทะเลแคริบเบียนนะครับหรือมหาสมุทรแอนตาร์กติกนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันกั้นนะครับมีแผ่นดินกั้นนะครับดังนั้นก็คือมันจะเป็นอุปสรรคการเดินเรือ เวลาเดินเรือเนี่ยก็จะต้องอ้อมแหลมตรงนี้นะฮะเป็นแอฟริกาใต้แล้วก็อ้อมแหลมกู๊ดโฮปนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็อ้อมกลับมาตรงนี้ใช้ระยะทางในการอ้อมนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับดังนั้นเขาก็เลยคิดกันว่าควรจะขุดคลองตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะประหยัดเวลาในการเดินเรือนะครับเรามาดูกันนะครับว่าคลองปานามาเป็นยังไงนะฮะเรามาดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้นะครับคลองปานามาก็จะสองฝั่งนะครับมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรทะเลแอนตาร์กติกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ระดับน้ำขึ้นลงสองฝั่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับเขาก็เลยมีประตูน้ำเนี่ยทั้งสองฝั่งนี้นะครับเราเริ่มจากทางฝั่งนี้ก็ได้นะครับอ่าเมื่อมหาสมุทรตรงนี้นะครับเมื่อเรือเดินทะเลนะครับเข้ามาในคลองนะครับก็จะเห็นเรือเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีการลากจูงเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาผ่านคลองตรงนี้นะครับคลองที่เขาขุดขึ้นมานะครับก็จะเป็นช่องพอดีเลยนะครับถ้าเราไปดูตามภาพถ่ายเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าเอ่อ มันเนี่ยเป็นคลองแบบนี้นะครับแล้วก็มีประตูน้ำกั้นนะครับ อ่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นหอคอยด้านบนนะครับ นี่นี่นะครับเรือเดินสมุทรก็จะเข้ามานะครับในช่องคลอง นะครับพอดีพอดีเลยนะครับอันนี้ขุดไว้แบบพอดีเลยนะครับแล้วก็จะมีภาพเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคลองที่ตอนขุดตอนแรกนะครับเราก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำเข้ามานะครับ มีกองบัญชาการนะครับศูนย์บัญชาการในการ ปฏิบัติการอยู่นะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูนะครับตัวคลองตัวแห่งนี้เนี่ยก็จะเดินทางเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะวิ่งไปตามคลองนะฮะ วิ่งไปตามคลองตรงนี้ฮะ วิ่งไปเรื่อยเลยนะครับเข้าบึงธรรมชาตินะครับแล้วก็เข้ามาด้านนี้นะครับแล้วก็ออกด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมี คลองอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะกั้นน้ำนะครับจากมหาสมุทรนะครับแอนตาร์กติกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ฮะ เรือก็จะข้ามมาตรงนี้นะครับข้ามมานะครับข้ามมาข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วก็จะออกไปเป็นทะเลของแอนตาร์กติกไปนะครับระยะทางตรงนี้นะครับประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ช่วยย่นระยะเวลานะครับ ระยะทางทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับแห่งหนึ่งในโลกเลยทีเดียวนะครับที่ใครๆเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับว่าคลองปานามาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ